ไม่รู้
เรามากลับรถได้เฉยกลับเหมือนวันนั้น
ทำไมมันเป็นทีละแถวเลยอ่ะเนี่ย
อะไรทีละแถว
เนี่ยอันนั้นยังอัน
ฮะ
มันก็ไกลกว่าปะ
ไปซับใหญ่ไปเพราะ
กลับซ้ายกลับขวาดีวะ
บ้านโป่ง
กลับซ้ายดีกว่า
สาวแหล่บ้านนะ กลับซ้ายมันไปไหนเอ้า
โอ้ชนหมาอีกเอ้าเองอะเดินมาขวางรถเองมาเห่าเขา
จอดตรงนี้แหละ
ก็จะบอกว่า
เป็นล็อกไป
พี่เอ้ยก็เปิดหน้าต่างไว้ก็โคล่าโคล่า
หัวไม่ใช่
ล็อกไป
ไม่ใช่
ใช่น้ำตาลดำ
ไม่ใช่
เอออะไรอ่ะเสื้อผ้า
รอตไวเลอร์เป็นพันธุ์ผสม มันไม่ถึงกับแท้ดูตรงนะ
ล็อกไวเลอร์อะ
ลอต
รู้ได้ไง
สวยอ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่ใช่พันธุ์แท้พ่อ
จี๊ด
เนี่ยโตไปสร้างบ้านแบบนี้อยู่
ดูดิเขาสวยเลย
เนี่ยมันเป็นแบบอยากที่ชอบบ้านอยู่ละแล้วก็มาเล่นกับโคราชใช่แล้วก็ไปเรียนอยู่ ไปเรียนอยู่สักหนึ่ง
ไปทำไมซับมา
โคล่าโคล่าโคล่า
ดูแสงข้างหน้าเดี๋ยวมันสาด
ดูนาอยู่หน่อย
เป็นสีพาสเทลเลย
เราไปดูนาหน่อย
ในนั่น
เราก็บอกทางดีบอกทางดิเจ้าของนา
ไหนอะ
บอกไปบอกข้างหน้า
ไปวิ่งนำไปเดี๋ยวลุงขี่ตาม
โอ้โห
ตรงไหน
วิ่งทันเดี๋ยวหนูพาจะวิ่งไปไม่เป็นไรแล้วถอดรองเท้าไปแล้วก็วิ่ง เจ็บตีนคือเก่า เจ็บตีนช่างมัน
นี่เมฆสวย
ไกลมากเลยนั่นน่ะไกลมาก
ๆดูดิ
อยากไปดูนาน
เห็นก็อดซิลล่าไหมน่ะก็อดซิลล่าตรงเมฆดำๆอ่ะ
ยอดดิบอก
มาดูนะมันเป็นก็อดมีนะเป็นตัวก็อดซิลล่าตัวหนึ่ง
เอ้ยด้านล่างไงก็อดซิลล่า
ค่ะก็อดซิลล่าเยอะมาตรงนี้แล้วก็เนี่ยไปทางนี้แล้วก็เข้าไป
เอาไปทางไหน
นี่ครับไปทาง
เนี่ย
นี่ครับข้างหลังเลยเรา
ทางไหนครับ
เลยแล้ว
โมอยากไปใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวลุงจอดให้ลง
ไป
หรือจะนอนบ้านนี้ก่อนเนี่ย
ถอยหลังถอยหลัง
แน่นอนเล่นบ้านนี้มาโม่
ไปไหนอันนี้นะ
เออ
มีลูกปั้นเทียบเลย
อยู่บ้านข้างหลัง
เขาเรียกสารเพียงตาเนี่ย
เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป
สารเคียงตาสารเพียงตา
หนูเคยโดนตรงนิ้วแปะ
เธอ ชื่อเพลงอะไรนะจันเจ้า
ฮะ
ใช่ไหม
เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป
หัวใจดวงนี้เวลาจำเหมือนโดนซ้ำๆชื่อจันเจ้าใช่ไหม
เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป
เออก็นั่นแหละ
เคิร์มหรือเคลิม
เพลงเคลิ้ม
เคลิม
เหรอ
อู้ ก็ร้องอยู่เนี่ยเคลิ้มเคลิ้ม เคลิ้มลอยไปจะมาจันเจ้าก็ใช่ไงสล็อต
ของใครสล็อตแมชชีนเปล่า I say goodbye ใช่ไหม
อันนั้นมันจันเจ้า
อ่ะ
เพลงนี้แม่อ้อชอบ
มันก็หลงหลงลืมกันบ้างไง
ว้าว ไม่ใช่
ว้าว
หน้าพี่คิมหัน
รถกบบ้านโบเป็นอย่างนี้เลย รถกบบ้านโบเป็นอย่างนี้
รถบอมีน้ำมัน
ใจใจ พอจริงสีจังสัง แล้วบ่เธอละ
โมถึงแล้วโมถึงแล้วถึงแล้ว
จริงจังสัน
โมถึงแล้ว
แต่ว่าเทลา
นู่นร้องเพลง
พอจังจีจังชังเจ
เพลงอะไรเหรอ
โปเทลา
เพลงจีนเนี่ย
จอจอย พอจะจีจง
เพลง
โอ้ย
จีนจีนเตี้ย
เบีย
เตี้ยจีน
ตีนเบีย
เอา อยากมีเรื่องเหรอ
ใช่ นี่โมเดล พอจะจีจริงจังเจโมเดล บัง บัง นะ
ผูเล่นเลยเหรอ
อะไร
ต้องไปชาร์จแบตก่อนลูก
เครื่องเก่า
ฮัลโหลค่ะพี่ต้า
อืม ทำไมต้องไปชาร์จแบตก่อน
อยู่ค่ะอยู่ อะไรนะคะ ชื่ออะไรนะ ถ่านรีโมทสีเขียวก้อนเล็ก โอเคค่ะ อ๋อโอเคค่ะสองก้อน จ้าจ้า
กี่เอถามกี่เอ 3A เหรอ
ถ่านใส่รีโมทยายฝากซื้อ ก้อนน้อยสองก้อนที่เซเว่น 3A ไหม
3A ไหนไอ้ก้อนเล็กเลย
คู่หนึ่ง อะไรหมดเฮ้ย เดี๋ยวป่าข้างหน้าแล้วแหละถึงพอดีโม มานั่งรอ
หมดแรงเล่นกับโคล่า
มานั่งรอ
อ้าว
พี่บอก
เป็นไรมันเงียบไปละ
หมดแรงเล่นกับโคล่า แล้วโมคิดว่าโคล่าหมดแรงปะ
ไม่
ไม่
โมแค่ยืนเฉยๆปาหินโคล่าวิ่งไปมา ดู
พี่สงสารโคล่ามากเลยโม่
หนูเดินมาถึงเมื่อกี้เปล่าวะ
โมไม่เหนื่อย เหนื่อยที่แขน ฮะ ถีบแม่ ตอนนั้นยังถามว่าแม่ปวดแขนไหมปวดเข่าไหม นั่นแหละ
ถามว่าอะไรนะ แม
ถาม่ว่า แม่ปวดไหม
ถามใครนะ
ลูกก็ถามแม่
แม่ก็เลยตอบว่า
ปวดปวดขี้
ใช่ไหมพ่ออย่าไอ้โม่เรื่องขี้อะมันชอบ ใช่ไหม
ปลาขี้ใส่หน้า ขี้วัว
ตลกไหม
ใช่เอาขี้มา จนแบบว่าจะ โอ้โหกลับไปเมื่อสัก ไม่ ซักเอง อยากให้ โอ้ยยังไม่อยากซัก ก็ซักเองดิอยากให้มัวซักตอนนั้น ซักอะไร
โม่ยังไม่อยากซัก
ทำไม ทำไม ทำไมทำไม โอ้ ไอ้ตูดเล็ก คนที่เขารู้สึก ใหญ่ที่ขี้ควายหรอ ฮะ
อ้าว เจ็บสิ
ไม่เจ็บ
โม่ตายแน่ มันดูคะแนนเป็นออนไลน์ได้ แม่จริงเลย โม่โม่ตายแน่เลย โม่อดได้ของเล่นแน่เลย ถ้าโม่ไม่ตั้งใจสอบโม่แล้วโม่จะเอา
จริงทางมันก็ดีนะเอามาแป๊บเดียวนะ
ก็เหมือนขี่ตรงมาอย่าง
ทางดีกว่าทางไปบ้านเราอีก
อืม
ทางใหม่
แถมมีไฟอันนี้ข้างด้วย
รอ
นี่อย่าว่าตรงนั้นสวยบ้านเราก็สวย
เดาอะไรกัน ไม่ได้อะ โม่ตอบได้
6 โมง
เดาได้ อ้าวเดาได้แต่ว่าโม่ก็จะ โม่จะเอาไปคะแนนให้แม่ถูกไหมล่ะ วันเด็กอะ แม่จะเอาให้แม่ไหมอ่าแต่ว่าแม่สามารถดูแบบในออนไลน์ได้เด้ เพราะว่าคนครูจะส่ง
ดูไปดิ
โม่ก็จะได้ของแม่ ก็ตายแน่
โมกับฮกเดี๋ยวลุงไปส่งที่บ้านเลยนะ นี่เข้าไปอยู่บ้านลุงก่อน
มีของอะไรอยู่บ้านนั้นไหม
ให้ตัดสินใจให้ตัดสินใจ
นั่นรถ
โอเค งั้นเข้าบ้านพร้อมกัน
จานติวิชาเหรอ
บ้านใช่ปะ อ้าวน่าเกลียด แหวะแอะ อี อี น่าเกลียด
แกะ
เบื่อ เบื่ออ้าว ดีหน้าพี่ทำไม
ไป
เออ
รถลงหลุมปุ้ม
จริงแล้วเดี๋ยวเวลาขึ้นกันแล้ว
ใครรักโม่
เวลาขึ้นกัน
และใครรักโม่
ทุกคนรักโม่ยกเว้นพี่กัน โม่รัก
ใครบอก ใครบอก
เดี๋ยวให้เขามารับเอานะ
บอกว่า อ๋อ
อ๋อ
ว้าว
ว้าว
นี่เอ้ย
ปล่อยไหม
เอ้ย
ฟาดโดนตีน
เอกนอเป็น หอโมอูม
หนูปล่อยมันไว้นี่แหละ
นี่เอ้ย
มีปัญหาอะไรน้องโม่
ตอเอกนอเป็นหอโมอูหมู
มีปัญหาอะไรน้องโม่
เอาว่าพี่ภูทำไมเนี่ย
น้องพูดตัวไหน
โม่จีจี้มันมาหาโม่อะ
โอเค
จีจ้า
อันนั้นมิเกลไม่ใช่เหรอ
อะ อยู่เลย
ปล่อยโม่ไว้นี่แหละ